คนจีน
คนจีนชอบคนไทยเรียนแบบเด็กเนิร์ดแน่ๆเลยว่ะ
นอนยังไงวะ
นอนกันได้ไงวะมึงไม่ตรงอยู่คนเดียวให้เยอะ
ถูกมากได้หนุ่มไหม
ใช่
แกนนะ
อยากกลับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนนั้นก็จะมาทำ Q
แอน
เอ
A ก็เป็น คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราไปเรียนที่จีนมาเนี่ยนะคะ
จีน
เมืองที่เราไปอยู่คือเมือง
หางโจ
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 ว
ว
วก็คือ Zhejiang University หรือว่าถ้าภาษาจีนก็คือ
เจ้อเจียงต้าเฉวย
เออหรือเจ้อต้าที่เราเรียกกันง่ายๆนั่นเองก็ไป
อืม
แบบ
รวบรวมคำถามมาจากเพื่อน
ใช่ เราก็ให้เพื่อนๆถามเข้ามา เราก็คัดเลือกมาทั้งหมดเก้าหมวดหมู่ด้วยกันแรกคือหมวดอะไรเอ่ย
ๆวัฒนธรรมการปรับตัวและชีวิตที่มอ
เอออ่ะคำถามแรก
วัฒนธรรมที่ควรรู้ไหนคะ
วัฒนธรรมเหรออ๋อ คนจีนอ่ะ
บีบแต่
ค่อนข้างตรงเวลาไหม
อืม
ตรงเวลากับคนไทย
มึงไม่ตรงอยู่คนเดียว เวลากูว่าใครก็เป็น
ไม่แต่คนไทยแบบ
ไม่แต่จะแบบสตริกกว่า
เออ strict กว่า คือแบบว่าถ้าสมมติว่าบอกว่าเรียนแปดโมงสิบห้าก็คือแปดโมงเกือบเจ็ดโมงครึ่งเนี้ยแม่งก็มาเข้ามาในห้องแล้วอะ
ใช่
เออแล้วคนจีนชอบบีบแต่
เออ เออเขาใช้แต่เป็นเสียงหลักอะ
อ๋อแบบหลบไหมอ่ะหลบ
เออ หลบหรือเรียกหรือทำอะไรก็ตามแม่งก็จะแบบแปดแปดแปด
หลบ
ว่าบางคนแบบไม่ชินก็ตกใจนะ
เออก็ใช่ เออเออ
เออแล้วมันจะแบบหนวกหูคนจีนเสียงดังไง
อ๋อใช่ร้านอาหารคนจีนเสียงดังอยากรู้ว่าเรียนยากไหมปรับตัวยากไหม
เออ
อ่ะเริ่มภาคจีนค่ะ
อืม อ่ะเราเราสามคนจะมาแบบคนละรูปคนละรูปแบบเลยอย่างของเฟื่องใช่ไหมก็จะเป็นแบบภาคจีนที่เป็นสายภาษา ยากไหมก็ก็ยากอ่ะเพราะว่าเราเรียนเป็นภาคจีนไงเรียนเป็นภาษาจีนกับคนจีนแล้วแบบยิ่งสายภาษามันก็จะมีศัพท์แบบศัพท์ทางการอะไรเงี้ยถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่า
แต่ก็รอด
เออก็ก็ไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ตอนแรกๆมาเหมือนจะปรับตัวไม่ได้แต่แบบพอเราอยู่ไปสักพักเนี่ยมันเราเราก็จะปรับตัวของมันเราได้เอง
เศรษฐศาสตร์ใช่ไหมเออคณะเศรษฐศาสตร์
เออสายธุรกิจเออ
มันก็คล้ายๆกับของเฟื่องเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีความยากตรงที่ว่ามันจะมีพวกเลขเข้ามาเยอะกว่าเงี้ยมันก็เยอะ
คนจีนมันเรียนเลขยากอยู่แล้ว
ใช่
เออ
ปกติ
คนจีนมันเรียนเลขยากแล้วก็การแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงเนาะแล้วก็แบบเพราะว่า
ใช่ใช่ อืม
คนขยันใช่มันขยันกว่าเราแบบแบบร้อยเท่าอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบมอเราก็เพราะมันเป็นเด็กเนิร์ดด้วยแหละเราก็แบบเรียนเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบก็ขยันมากกว่าสุดท้ายคือปรับตัวสุดท้ายคือการขยันเนี่ยดีที่สุด
แล้วถ้าของ เอ็ม บี ล่ะเออ เอ็มบี
เอ็มบี
บี เอส
เอ็ม บี ก็คือแบบถามว่ามันยากไหมคือปกติทุกคนก็คิดอยู่แล้วว่าเรียนหมอมันเยอะมันไม่ยากหรอกเอาจริงๆ
ใช่
แต่คือมันเยอะแบบมันต้องอ่านหนังสือตลอดเวลาแต่ว่าเข้าไปปีหนึ่งอ่ะก็
อืม
โอ้
ชิลชิลทุกคน
ใช้คำว่าใช้ชีวิตคุ้มเลยดีกว่า
อ่ะคำถามต่อไปสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น
ที่คิดก่อนก่อนไปจีนกับตอนที่เราไปจริงๆอะไรเงี้ย
ว่าประเทศนี้ อ๋อ หนึ่งคือเพื่อนแบบ
อ่า
เราจะเข้ากับเพื่อนได้ไหมแบบคนไทยจะมีคน
อืม
เออใช
ไทยอยู่หรือเป่ล่าแล้วก็แบบการเรียนตอนแรกคิดว่าเข้าไปโอ้แม่งต้องแบบกูต้องเรียนแบบเด็กเนิร์ดแน่ๆเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปมันก็แบบไม่ได้ขนาดนั้นอะแบบเพราะปีแรกๆอย่างแบบมันเพิ่งรู้จักเพื่อนด้วยใช่ปะ
ใช่ เออ เออเออเออ
เออมันก็แบบไปเที่ยวอะไรไปนู่นนี่นั่นสังสรรค์อะไรเงี้ยแต่หลังๆมามันก็ต้องเข้าที่เข้าทางแล้ว
สิ่งที่คิดตอนแรกที่เข้าไปคิดว่า
อืม
เหมือนกับคนจีนจะแบบอุ๊ยต่างชาติหรอมาให้ความสนใจกับเราเว้ยแต่พอสิ่งที่เป็นจริงๆอะ
อืมอืม
ignore เลยจ้ะ
ใช่ใช่
แบบไม่สนใจเลยคือฉันจะเรียนฉัน
จะเป็นแค่ต่างชาติสนใจต่างชาติอย่างนี้มากกว่า
ใช่ก็คือคนคนจีนใน
อืม
เออแบบเอ้ยเกาหลีเหรอเฮ้ยศรี
มอเราอ่ะจะไม่สนใจ
เออเออ
ลังกาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออใช
เออ่ จริงๆอะ expect ว่าแบบอยากรู้จักคนจีนมากกว่านี้
อ่าเอ้ยเหมือนกันเหมือนกันใช่
อืมใช่เราไม่เข้าหาเขาด้วยแหละ
ใช่
อ๋อแล้วก็ถ้าเป็นคนทั่วไปใช่ไหมสิ่งที่คิดอาจจะคิดว่าแบบเมืองจีนแม่งสกปรกว่ะ
เออเนี่ยกำลังกำลัง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
กำลังจะ
เออ
อ๋อ
พูดเรื่องนี้ต่อที่ถามว่าประทับใจอะไรในเมืองจีน
อ่ะมันลิงก์กันแล้วเราไปข้อต่อไปเลยประทับอะไร
เออก็คือแบบบางคนอ่ะอาจจะคิดว่าที่จีนอ่ะแบบโสโครกคนแบบไม่มีมารยาทอย่าง
อืม
อ่าอ่าอ่า
เออ
เงี้ยนะ
เออแบบขาดถุยขาดถุยอะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็คือขาดถุยแต่ว่ามันคือแบบเหมือนติดเป็นนิสัยของเขาแล้ว
แต่เกาหลียังเป็นเลยอ่ะ
เออ
อ่าเกาหลีก็เป็นแบบกินข้าวเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะเขาสูบบุหรี่ด้วยป่ะเขาเลยต้องแบบ
ใช่ใช่ทุกร้านน่ะทุกร้าน
เออแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้สกปรกเท่าที่ไทยนะเว้ยคือแบบสะอาด
สะอาดมาก
สะอาดกว่า
สะอาดคือที่พื้นไม่ได้มีแบบขยะตามทางแล้วอะอืม
ใช่ ล้างพื้นตลอด
ใช่
ใช่ล้างดีกว่าที่ไทยด้วย
มองท้องฟ้าก็เห็นท้องฟ้าไม่ใช่ว่าเห็นสายไฟอย่างเงี้ย
ถ้าแบบความประทับใจในเมืองก็คือหางโจวเป็นเมืองที่ค่อนข้างไฮเทคอะ
อืม
จริงเป็นเมืองแรกที่ใช้เป็นสังคมไร้เงินสด
ที่ไทยนี่คือพกบัตรอย่างนี้นะไปขึ้นขึ้นแบบ บี ที เอส อะแต่ที่จีนคือโทรศัพท์อันเดียว
เออ
เออใช่
ใช่มีแค่โทรศัพท์อย่างเดียวก็คือไปทุกที่
ใช่รถบัสใต้ดินอะไรได้หมดเลย
ใช่ ใช
อ่อกจากห้องด้วยการพกโทรศัพท์คืออยู่รอด
ไม่ต้องพกตังค์ไม่ต้องใช้บัตร
ใช่
ล่าสุดอะที่หออะเปลี่ยนสแกนหน้าแล้ว โอ้ ตอนเข้าหอก็ไม่ต้องพกพกบัตรหออ่าใช่เพราะแต่ก่อนมันต้องใช้บัตรหอใช่ไม่อยากกลับไปแล้วแบบตอนแรกหางโจวมีรถไฟประมาณสามสามสายป่ะแต่ว่าตอนเนี้ยขึ้นทั้งเมืองเรากลับมาสองปีอะขึ้นเกือบทั้งเมืองอ๋อที่มันต่อจากสนามบิน
ถูกหลอกหรือเปล่า
อ๋อเคยถูกหลอกหรือเปล่า
เออเหมยมึงเคยมีประสบการณ์ไหมตอนมปลายอะโดนหลอก
ถ้าถูกหลอกอ่ะคือไม่ใช่คนจีนด้วยกันแต่เป็นคนไทยตอนมปลาย
เอาจริงแบบที่จีนอะ กฎหมายค่อนข้างแรงกว่าไทยนะ
กฎหมายแรงใช่ กฎหมายแรงจริง
ใช่คือแบบว่าจริงๆแล้วสังคมไทยอ่ะแบบรู้สึกว่าหาพบได้ทั่วไปกว่าที่จีนนะ
ใช่
คือมันก็มีมิจฉาชีพอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบพบหาง่ายอะขนาดนั้นอะความรู้สึก
อืม ก็แค่ระวังสิ่งของแค่นั้นแหละ
เวลาวางของเอาไว้วางคอมวางแท็บเล็ตอะไรไว้ในห้องสมุดอะไม่หายวางไว้สตาร์
โอ้ไม่หายนะ
อ๋อ
บัคใกล้ๆหมอก็ไม่หาย
จริงขนาดที่ไทย
วางไว้เป็นวัน
ที่ไทยยังวางไม่ได้นะ
ถ้าในมอมันรู้สึก safe แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บอะก็คือของก็ต้องเพราะ
ก็นิดนึงแหละแต่ว่า
ใช่
ว่าก็เคยโดนอยู่ไง
อ๋อเออเออ
แขวนขนมไว้ก็คือ
อันนั้นเดินออกมา
ขนมไหม
ไม่นับหรอไม่นับหรอก็ซื้อมามันก็เป็นขนมปะแบบมันตั้งหลายถุงอะ
เออ
แล้วคือแบบเดินออกมาก็คืออ้าวขนมกูไปไหนวะกูว่าแขวนอยู่ตรงนี้ป่ะ
หอพัก
หอพัก
อ้าวหอพักขึ้นรูปค่ะ
หอพัก
คือตอนแรกอ่ะจะเอาเป็นแบบว่าจะเอาเป็นเหมือนสองคนอ่ะห้องคู่เออ
คู่ห้องคู่เออ
จะเป็นห้องคู่เพราะว่ามันแพงอ่ะแบบเดือนแล้วตั้งแบบ หลายพันบาทอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าถ้าเทียบกับที่ไทยอ่ะหอที่จีน ก็ถือว่าถูกนะ
ถูกกว่าเหรอ
ถูกใช
ใช่
่มันคิดเป็นปีด้วย
อ๋อ
ใช่
ค่าหอที่จีน
อ่าอ่าใช่
ห้องคู่มันประมาณเก้าพัน
ใช่ อ๋อห้องเดียวห้องเดียวคือหมื่นสามห้าร้อย
ห้องเดียวหมื่นสามห้าร้อย
อ่าใช่ใช่ใช่บายอ่ะ
มันเป็นห้องเล็กแต่เป็นห้องที่ก็หนึ่งคนก็อยู่ได้
ใช่หนึ่ง
ใช่
ไม่ได้อึดอัด
คนก็อยู่ได้
ใช่ไม่อึดอัด
อะไร
มีห้องน้ำ
ใช่
เออ
ในตัว
ใช่ใช่
yes
คือคือถามว่าเล็กก็ก็แต่ก็วางของได้ครบทุกอย่างนะ
ใช่
อืม
นอนเจ็ดคนยังนอนได้ถ้าขึ้นรูปแล้วจะแบบเอ้ยมึงนอนกันได้ยังไงวะเออนอนยังไง
นอนเจ็ดคนในหอได้ นอนยังไงวะ
แต่ห้องครัวเขาจะจะใหญ่
อืม
อ๋อใช่
เออเขาจะมี
ใหญ่แบบใหญ่
ใช่
ห้องให้ทำอาหารให้แยกอีก
มาก
อ๋อใช่มีห้องครัวรวมแล้วก็ที่ซักผ้ารวม
ที
อ่าใช่
อืม
Tennis Court in School นะคะก็
อืม
จะพูดโดยรวมเลยละกันว่า
เออ
มหาลัยใหญ่มาก
ใช่
คือกีฬาอยากเล่นอะไรอ่ะมีครบ
มีทุกอย่าง
พายเรือยังมีเลยอ่ะ
พายเรือปีนผาว่ายน้ำตีแบด
เออ
บาส
อืม
บาสบอลวิ่ง
ฟุตบอล
ครบเทนนิส
ใช่
ว่ายน้
ปิงปองเทนนิสก็เข้าไปเล่นได้เลยคือทุกอย่างในมหาลัยเข้าไปเล่นได้เลยคือแค่สแกนบัตรนักเรียน
ใช่
ำฟรี
ถูกต้อง
How is school environment and transportation?
อืม
คือดีอ่ะมองไปก็แบบเห็นภูเขามีน้ำมีอะไรแบบ
ใช่
สบายตา
คือใช่มันมันไม่ได้เหมือนแบบ
อึดอัด
ที่ไทยมันจะแบบเป็นตึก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 ใช่ปะแต่นี้เขาจะแบบมีตึกมีสวน
อ่าอ่า
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เออ
อ่าใช่ใช่
พิพิธภัณฑ์ที่ไม่ได้เหมือนของที่ไทยนะเป็นแบบ
แล้วชอบสุดตรงไหนวะโรแมนติกโรด
ใช่มีทะเลสาบในมอมหาลัยที่จีนทุกมออ่ะเขาจะไม่ได้กั้นเหมือนที่ไทยที่แบบว่ามีแค่เออห้ามลงคนนอกเข้า
ห้ามคนนอกเข้า
อ่า
แต่ว่ามหาลัยที่จีนคือแบบว่าคนทั่วไปก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยจะเข้ามาวิ่งเข้ามาถ่ายรูปก็ได้
ขนาดตึกหมอ ตึกหมอเรายังเดินเข้าไปเพี้ยนพล่าน
Station
transportation
ก็
มีก็ได้หลายอย่างนะเออ
ในมหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่คนจีนอ่ะปั่นจักรยาน
ใช่
ใช่
ต่างชาติขับมอเตอร์ไซค์
ใช่เป็นอีไบ
มอไซค์ไฟฟ้า
ค์ไฟฟ้า
ขึ้นรูปขึ้นรูป
ตึง
มันจะเหมือนมันจะเหมือนฟีโน่
เออเราจะเรียกกันว่าเตี้ยนต้งเตี้ยนต้งเชออะไรอย่างนี้
เออแต่เบากว่าใช่ ใช่
เอาฟีด
เอาเออปกติออฟฟิศเราใส่อะไรกันที่มอ
วิ
ชุด
ถ้าช่วง
ชุดนอน
นอน
ถ้าช่วงแรกๆก็จะแบบ
แต่งตัวหน่อยเอ
แบบนิดนึงแต่หลังๆมาก็แบบไม่ละก็คือปกติ
อ เวลา
อืม
เลย
เวลาเปิดเทอมมาเจอเพื่อนแรกๆมันก็ต้องแบบนิดนึงแต่งตัว
สวยๆหน่อย
อืม
พอสนิทกันไปนานๆเดินใส่ชุดนอนไปหากัน
ใช่ใช่
หรือเป็นแค่เราไม่รู้เพราะว่ารุ่นน้องอ่ะเขาก็ยังแต่งหน้าแต่งตัวไปเรียนอืม
เออเขาก็แต่ง วีรกรรมเด็ดสุดอันนี้ชอบมากใส่ชุดนอนไปร้านเหล้า
โอ้ย
ใส่ชุดนอนไป เค ที วี ด้วย
แต่เขาก็แบบไม่ได้มองไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไม่ได้สนใจคนจีนเขาไม่ได้สนใจเลย
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเราใส่เสื้อหนาวด้วยแหละ
อ๋อมันหนาวด้วยแหละตรงนั้นอ่ะ
เออ เออเออโอเคหมวดที่สองที่เราแบ่งกันไว้เนาะสำหรับคำถามที่คนถามมาก็คือเรื่องกับภาษาจีนและก็สำเนียงอยากอยากให้สอนภาษาวัยรุ่นหน่อยเออฮิตฮิตที่เขาพูดกันเนี่ยในจีนภาษาจีนอะไรดีไทเจ๋เหรอเ
เออ
เออไทเฉวยเหรออะไรก็เหมือนมันจะเหมือนกับแบบอุ้ยสุดยอดมากเลยแบบอุ้ยแบบ
ออ
สุดปัง
เออสุดปังคล้ายๆสุดปังบ้านเราแต่ตอนนี้มันก็จะแบบอัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นแบบเจเจจือะไรเงี้ยแบบจะบอกว่าคนเนี้ยเป็นเจเจจืนะก็คือแบบอุ้ยคนเนี้ยเนี่ยสุดปังเลย
เออปัง เออ เออ ต่อมาคือภาษาพื้นเมืองที่ที่หางโจวมีภาษาพื้นเมืองไหมไม่ใช่แค่หางโจวนะเหมือนกับว่า
มันทุกเมืองมี
เออทุกทุกเมืองอะ
ด้วยความที่ประเทศจีนมันใหญ่ใช่ปะยังไงแล้วอะอย่างประเทศไทยยังมีแบบเหนือใต้อีสานกลางเงี้ยที่จีนก็มีเหมือนกันดังนั้นแบบหางโจวก็มีภาษาพื้นเมืองของเขาเหมือนกัน
สำเนียงของหางโจวอ่ะ จริงๆอ่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
เราเราไม่รู้ว่าที่เราได้ยินมาคือสำเนียงเออ
มันใช่สำเนียงหางโจวหรือ
ใช่
คือมัน
เปล่า
เพราะมัน
เยอะจนเราไม่รู
ใช่เพราะมันหลายคนมากที่แบบมาอยู่แบบมันก็ไม่ใช่แบบคนพื้นเมืองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
้ อืม อย่างเช่นในมอเราก็แบบมันก็ไม่ได้มีแค่คนในหางโจวก็คือแบบคนจากทั่วประเทศเขาก็มาเรียนที่มอเราก็เลยไม่รู้ว่าสำเนียงไหนคือหางโจว
อืม
อ่ะต่อมา
อ่า topic เด็ดค่ะ
topic เด็กที่ทุกคนอยากรู้คำถามเยอะ
อะไรเหรอ
อันนี้คนถามมาเยอะมาก
มากอ่ะ
นิสัยคนจีนผู้ชายจริงๆแบบไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกว่าอะไร
คุกคีกับคนจีนขนาด
อ่าคลุกคลีกับคน
ใช
นั้น
จีนข่นาดนั้นใช่
อันนี้จากประสบการณ์ที่เราได้ยินมาคำถามแรกคือ
คือ
คนจีนชอบคนไทยจริงไหมส่วนใหญ่อะคนจีนเขาจะแบบค่อนข้างที่จะชอบคนไทยอยู่แล้ว
คนจีน ใช่ใช่
เคยมีครั้งหนึ่งคือตอนนั้นอะยังไม่มี ไอ อาร์ พี ใช่ไหมแล้วก็ไปไปกินข้าวกับแม่ที่ซีหูแล้วก็ถามเขาว่าแบบเออจ่ายเงินสดได้ไหมตอนแรกเขาก็ไม่ให้เว้ยแล้วเขาก็ถามว่าแบบเออเนี่ยมาจากไหนเขาบอกว่าอ๋อคนไทยเขาก็แบบอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเคต่อไปคนจีนนิสัยดีไหมอันนี้ก็พูดไปแล้วมันก็เหมือนทั่วไปอะเนาะ
แล้วแต่คนอ่ะเออ
อืมมันแล้วแต่คนด้วยใช่
ก็เหมือนคนไทยมีทั้ง
ก็เหมือนใช
อืม่
ดีไม่ดี
ใช
ใช่ใช่
่
ผู้ชายจีนเหมือนในซีรีส์ไหม
คำถามยอดฮิต
<laughs>
จะบอกถ้าที่เจอที่โรงเรียนมันเหมือนกับแบบพวกเด็กเนิร์ดมากกว่ามันจะ
เด็กเนิร์ด
เออใช
แบบไม่ใช่แบบเหมือ่นในซีรีส์แบบอุ๊ยแบบ
หล่ออะ
เออหล่ออะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูด้วยว่าเราเราไปอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่
อืม
ถ้าไปที่ผับก็เจอดีแหละ
ใช่
อืมใช่ถ้าไปที่ผับก็ก็เจอ
เออ
หรือแบบถ้าไปเซี่ยงไฮ้คนก็จะแต่งตัวดูดี
ดีใช่
อืม ต่อไป ได้หนุ่มไหมหาแฟนง่ายไหมอืมถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราจะเอาคนจีนเลยอย่างเงี้ย
อื มเออ
คือมันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะคือแบบสำหรับเรานะ
เออเราก็อาจจะต้อง เราก็อาจจะต้องแบบฐานฐานหรืออะไรอย่างนี้
เออ ใช่เราก็ต้องแบบ
ผ่านแอปเอาเออง่ายกว่าเพื่อนในคลาสเขาใช่ป่ะบางคนที่ดูเหมือนจะไม่มีแฟนอะแม่งก็มีแฟนกันแล้วเว้ยดังนั้นก็เลยแบบไม่รู้ว่า
อืม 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 มันแล้วแต่คนด้วยแหละจริงๆอืม
เออ ใช่
ถามว่ายากก็ยากถามว่าง่ายก็ง่ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันก็เหมือนอยู่ไทยแหละมันก็แบบ
มัน ใช่
คล้ายๆกันอ่ะเอ
บังเอิญกะบังเอิญเจอหรืออะไรอย่าง
อ่าใช่
อใช่
นี้
ต่อไปอาหาร
คำถามสุดท้ายผู้หล่อไหม
เออพูดหรอ
หล่อก็มี ไม่หล่อก็มี
ไม่หลอกก็เยอะหลอกก็มี
อืม หรืออาจจะมีแบบหล่อแต่ยังไม่แต่งตัว
ถ้าอยู่ในมอหล่อสุดก็คือนักบาส
อืม
เออนักกีฬาใช
ก็ก็ใช่ใช่นัก่กีฬาแต่ถ้าหล่อจริงๆเลยก็คือนักเรียนต่างชาติ
บอกสัญชาติเลยค่ะ
ขึ้นแท็กชื่อเลยค่ะขอชื่อค่ะ
ต่อมาหมวดต่อมาคือ
อาหารแล้วเหรออาหารไทย
เออแหล่งอาหารไทยที่เราไปหากินได้
ชื่ออะไรกูลืมไปหมดแล้ว
โทนี่
อ๋อโทนี่
ที่เออที่แรกที่ใกล้มอสุดคือ
ใช่โทนี่
โทนี่
ร้านโท
กะเพราสั่งบ่อยสุดละ
ใช่
ขึ้นรูปเดี๋ยวเอารูปขึ้น
เออแล้วก็ไก่กระเทียม
ปิ้ง ใช
ทำไม่ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกินหรอไก่กระเทียมก็คืออร่อย
ไม่เคยกิน
อร่อยสุดคือน้ำปลาพริก
โฮมไทยโฮมไทยก็อร่อยโฮมไทยอร่อยสุดแล้ว
อืม ใช่เพราะว่าเชฟเป็นคนไทย
เฉยอ่ะ อ่ะอาหารอร่อยสุดอาหารห้ามพลาดอ่ะรวมกันเลย
โอเค
อืม
อาหารที่ชอบกิน
จริงๆชอบหลายอย่างมากเลยอ่ะแต่คือแต่ละเมืองมันก็จะมีแบบเขาจะเรียกว่าไงมันของมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะเอออาหารท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อาหารท้องถิ่นเออ
ไม่รู้แต่ว่าซาวขาวหมาล่าอันนี้เป็นเลิศ
อันนี้คือก็อันนี้ชอบความ
เออ
พื้นฐานพื้นฐาน
แบบนั้นเออพื้นฐานอืม
แต่ว่าอร่อยขึ้นขึ้นรูปเดี๋ยวคนไม่รู้ซาวขาวกับหมาล่าเมืองไทยอ่ะคือสิ่งเดียวกัน
ใช่ ใช่
ไอเป็นไม้ปิ้งปิ้ง
ใช
อืม
แต่ว่าหมาล่าเวลาเราเรียกว่าหมาล่ามันจะเป็น
่ หม่าล่าทาง
ใช่หมาล่าทางหมา
อืม
เป็นซุปใช่
ล่าเชียงกัว
ใช่
หม่าล่าเชียงกัวก็คือเอาเอาทุกอย่างออกไปผัดกับซอสหม่าล่าเออ
ไทยผัด อืม
อือฮะ
绿茶
เออ
อ๋
那个หัวจ
ร้าน
อ
อันนั้น
า
เป็นร้านเป็นร้านอาหาร
อันนั้นคือเจียเจียฉางไช่ของของ
เออเออ
ใช่ใช่
หางโจวเออคือถ้าสมมติว่าเราไปจีนแบบ
หรูหยี
ลุย
เออ
ใช่
อุ้ยอันนั้นอยากกิน ใหญ่มากเลย
ถ้าจะมาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวพาไป
จ้างเรามาเบอร์ศูนย์แปด
ได้นะคะไปเป็นทัวร์ไกด์ได้
เออ
ได้ค่ะ
นี่อาหารโรงอาหาร
อืม
อาหารโรงอาหารถูกและให้เยอะ
อืม ถูกมากถูกแบบมื้อหนึ่งไม่กี่หยวนเองอะ
ใช่ ถ้าไม่มีตังค์แล้วไม่รู้จะกินข้าวที่ไหนต้องไปที่โรงอาหารใช่
โรงอาหาร แล้วโรงอาหารเยอะจริงๆเมนูอะหลากหลายมาก
ใช
อืม่ยกตัวอย่างมันก็จะมีพวกแบบไก่แดงอะอะไรวะไก่ทอดที่มัน
ไก่ย่างไก่ทอดผัด
เออ
แล้วก็ 狮子头เขาเรียกใช่ป่ะ
ผัก
ลูกชิ้นลูกชิ้น
เอออ่าอ่านึกออก
เออเออเออ
狮子丸หรือเปล่าจำไม่ได้
แล้วนึกออกนึกออกนึกออก
อุ้ยแต่ว่าอาหารเช้าอร่อย
รู้แล้วว่าอาหารเช้าที่ต้องกินที่หางโจวคือปาน
ปานเมียน
ปันเนียน
เนียนต้องกินปานเนียนมันเป็นบะหมี่โง่ๆเลยอะ
อาหาร อาหารเช้าที่โรงอาหารอร่อย
ของหวานมันข้ามข้อนี้ไป
อ่ะลืมของหวานของหวานเนาะของหวานอะที่จีนจะไม่เยอะมากส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเค้กร้านอะไร
อืม
ไม่มีเลยด้วยซ้ำแทบไม่มี
แต่ที่เด็ดสุดก็คือชานมไข่ม
ไข่ม
เลยเลยไหุนชา
ุก
ใช่ร้านไหนก็อร่อยรู้สึก
เอาแบบร้านในดวงใจแต่ละคนหน่อย
ร้านในดวงใจ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
หรอ อุ้ยจริงๆมันมีหลายร้านมากเลยอะเลือกดีเลือกเลือกเลือกสักร้านเหรอเอาที่อยากกินตอนนี้เออที่อยากกินตอนนี้
ให้ลงทาง
อ่าให้ลงถามเฮที
เออ
อ๋อเฮที
ถ้าคนจีนเรียกว่าสีฉา
สี่ขา
ใช่สีขา
เออ
คือมันเป็นชาชีสที่ปังมากต่อคิวชาตินี้ได้กินชาติหน้า
ใช
อืม
แต่คือ่แบบไม่เหมือนที่ไทยนะไม่ใช่ว่าแบบร้านเหอะแค่ตอนแรกอันเนี้ยคือตลอดไป
อืม
แบบคนแน่นตลอดไป
ที่ไทยจริงๆมันมีบางเมนูที่คล้ายๆแบบของเฮทีนะแต่กินกินแล้วแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันยัง
ไม่เทียบ
ใช่
ไม่ใช่
เท่าอ่ะไม่
อืม
ต้องเฮทีเท่านั้นทุกคนไปต้องกินอีเตียนเตียน
อีเจ๋งๆก็ร้านในตำนานเหมือนกัน
ใช่ร้านในตำนาน
ทุกคนต้องกิน
ใช่คือจริงๆมันก็มีทุกแบบทุกเมืองในจีนอ่ะ แต่มันก็อร่อยอะอีเตียนเตียนอ่ะ
มันก็อืมชานมมันก็อร่อย
เปลี่ยนแล้วก็โคโค่โคโค่จะเป็นน้ำผลไม้ชา
โคโค่ก็ อืม
ใช่เออ
อี้เหอถาง
เออเออไอ้ป้ายเขียวๆใช่
อ่าอี้เหอถัง
เอออี้เหอถาง
ใช่ อีกถามคือถูกและดีที่แท้ทรู
ใช่ต่อไป
ใช่
ต่อมาเลยที่เที่ยวหมวดหมวดหมู่ที่เที่ยวที่เดินเล่นผ่อนคลาย สามที่ที่ควรไป ถ้าจะไปหางโจวแน่นอนอะ
ชีหู
ซีหู
ซีหู
ที่แรกซีหูคือทุกคนต้องไปเออที่สองคือเหอฝังเจียใช่มันเป็น
ใช่
มันก็แถวๆซีหูนะ
ถนน ใช่มันคือถนนที่แบบถนนโบราณแล้วกันใช้คำเนี้ยข้างรอบข้างก็จะเป็นตึกโบราณโบราณแล้วก็มีร้านค้าขายขายของทั่วๆไปแต่รู้สึกว่าของแม่งจะแพงปกติเว้ย
อืม
นักท่องเที่ยวเยอะ
อืม แต่ว่าซีหูก็คือเหมือนแบบก็เหมือนเราไปสยามอะไปช้อปปิ้งไป hang out แต่ว่าก็ไปดูเขาเรียกอะไรนะ
อืม
บรรยากาศ
บรรยากาศด้วย
เออไปดูน้ำน้ำพุซีหูมันจะมีทั้งโซนธรรมชาติจริงๆเลยอะโซนวัดแล้วก็จะเป็นโซนขายของ
อืม
พี่ชอบเมืองนี้เลยคือมันมีทุกอย่างจริงๆ คือเราจะแบบช้อปปิ้ง nightlife adventure คือหามีหมดอะจริงจบครบในหนึ่งเมืองใช่
ใช่
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวเยอะ
คือถ้าอยากจะแนะนำคือที่เคยไปคือที่วูเจิ้นเป็นอีกเขต
อูเจิ้น
อีกเขตหนึ่ง
หนึ่งที่อยู่ในใช่ที่อยู่ในหางโจว
อ๋อ อ๋อไอ้นี่บ้านหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านริมน้ำอะ
ใช่ที่เป็นหมู่บ้านเก่าๆ
อ่ะ ใช่ใช่
เออ
อ่ะ
ใช่อย่างนั้นแหละ
เอออันนั้นสวยเหมือนกันคือถ้าใครมาหางโจวก็คือควรแวะไปอูเจิ้นอีกที่นึงที่ควรไปนึกออกแล้วมันคือไอ้ตรงริมแม่น้ำอ่ะเออปิงจาง
อันนั้นสวยมาก อ๋อ
คือแบบถ้าใครรู้สึกว่าถ้าใครรู้สึกว่าไปดู Symphony of Light ที่ฮ่องกงแล้วรู้สึกไม่ไม่ไม่แบบไม่มาดูที่หางโจว
ไม่ปังที่นี่ ปังมาก
เพราะ แอล อี ดี คือแบบวู้ว้าวอย่างเงี้ยเลยอะ
ที่เอาไว้ผ่อนคลายเดินเงียบ
เดินเล่นเงียบๆแก้เครียดสำหรับสำหรับเขาแล้วกันเนาะแนะนำตรงปิงเจียง เพราะว่าตรงริมแม่น้ำอ่ะมันจะมีแบบถนนเส้นยาวๆเลยอะคือแบบมันจะไม่พลุกพล่านคือคนก็จะมาแบบออกกำลังกายมาปั่นจักรยานเดินเล่นแต่มันจะเงียบเงียบจริง
ๆ Romantic Road ในมหาลัยแหละ
เออใช่
อืม
คือ
ใช่
ใช่
ประเด็นอะเพราะวันๆก็อยู่แต่ในมหาลัย เวลาเบื่อใช่ไหมก็เดินรอบหนึ่งแล้วก็วนกลับเข้าห้องสมุดพอดี
อืม
อืม
จริงๆ讲你的最喜欢的地方
อืม最喜欢的地方
ก็ที่ชอบที่สุดก็อย่างที่จูบอกก็ Romantic Road ถูกปะ
อืม
เออ
อ่ะอีกหนึ่งประเด็นฮอต
โอเค
ที่หลายคนถามมา
ก็คือร้านเหล้า
เออบรรยายบรรยากาศ nightlife ที่หางโจวดีกว่าเป็นไง
ขึ้นขึ้นรูปเลยนะวิดีโอ
ก็คือมีทุกรูปแบบทั้งบาร์ผับ
อืม อืม
คาราโอเกะเออ
คาราโอเกะ
อืม
อย่าง
ชอบสุดคือคาราโอเกะ
ใช
ให่ญ่แล้วก็ถูก
ส่วนตัว
แล้วก็ดีแล้วก็แบบมันมันดีอ่ะ
อืม
นอนได้อ้วกได้
เออคาราโอเกะที่จีนกับที่ไทยอ่ะจะแบบไม่
ใช่
คนละเรื่อง
เหมือนเลยคนละ feel เลย
อืม
ขึ้น เค ที วี เหอะต้องขึ้นแล้ว
ต้องขึ้นนะ
ตัดคลิปไปค่ะปุ๊บ
แล้วก็ที่ผับที่จีนก็คือใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่แล้วยิ่งตรงไหนนะ ทรี พี เอ็ม ใช่ปะ
เคยไป เอส โอ เอ
เออ
ส
เอส โอเอสอืม
โอ เอสโอเอสใช่
ไปถึงเดินเข้าไปตึ๊ดตึ๊ดไปกลับ
ออก
เออร้านเหล้าที่ที่จีนไม่ตรวจบัตรเลยเพราะว่าแบบคือเขาคงแบบคนจีนถ้าเป็นเด็กเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เข้าเขาไม่เขาไม่ควรเข้าอ่ะ
ใช่
ผับที่จีนเสร็จแล้วมันจะชอบแบบว่าเปิดตอนสองทุ่มไหมสองทุ่มถึงตีสามประมาณนั้นอะตีสองตีสามก็ปิดมันเปิดแสงผับตอนประมาณแบบตีหนึ่งตีสองแต่ว่ากว่าจะไล่คนออกว่าคนแบบเมาอะไรอย่างเงี้ยเมาค้างก็แบบตีห้าแต่ว่าถ้า เค ที วี อะตีห้าของจริง เค ที วี คือมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะคือถ้าใครไปช่วงเวลาทั่วไปอะมันจะราคาอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าอยากได้ราคาถูกอะเขาจะมีเป็นโปรเหมือนกับเออหลังเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าก็คือยาวๆไปเลยจ้ะ
ต่อมาก็คืออันนี้มีแบบมีคนถามมาเอเชียนเกมใช่
เอเชียนเกม
บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหางโจวเนี่ยปีปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า
เนาะก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดเอเชียนเกมด้วย
พวกเราก็อยากกลับไปเนาะอยากกลับไปดูสักครั้งไหนๆก็จัดหางโจว
อืม
อืมแล้วก็ที่ที่เป็นที่น่าตื่นเต้นมากคือมอที่เราอยู่อะรายวิทยาเขตที่เราอยู่อะเป็นสนามจัดเอเชียนเกมแต่คือเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเหมือนกับอีตรงสระว่ายน้ำปะ
สระว่ายน้ำอันนั้นคือสร้างใหม่เพิ่งเกิด
ใช่มันมันสร้างตั้งแต่ตอนที่เรามาปีหนึ่งแล้วนะ
ปีหนึ่งใช
มาแรกๆอ่ะ
่
ใช่คือเขาสร้างมาเตรียมไว้นานแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะอันนี้เรื่องจริงจังนะคะทำงานที่จีน
อ่ะ อืม
เรียนเอกอิงไปทำงานที่จีนได้ไหมคะ เอช เอส เค ต้องระดับไหน
อืม
อืมสี่ได้
ไม่ว่าเรียนเอกอะไรมาถ้าเป็นต่างชาติมันสามารถไปทำงานที่จีนได้แหละถ้าแบบเป็นอยู่ในสิ่งที่ที่บริษัทเขาต้องการ
อ่าใช่ก็ก็เหมือนกันทุกที่แหละถ้าเขาต้องการเราเราก็ทำได้
เออ เออ คือถ้าไปทำงานที่จีนก็ควรอย่างน้อยอะอย่างต่ำสี่เออสี่ละกันอะอย่างต่ำสุดๆแล้วอะคือพอคุยกับเขาได้อะไรเงี้ยชีวิตประจำวันก็ควรอย่างน้อยสี่
ห้า อ่ะสี่ อ่ะ อืม
อืม
ใช่
วิธีย้ายไปทำงานสำหรับเด็กจบใหม่
ไม่
คือมันจะมีแอปอะเป็นแอปของคนจีนใช่ปะแล้วก็คือเราอะสามารถเข้าไปดูว่าแบบเออเราต้องการงานแบบไหนหรือว่าสายงานอะไรแล้วก็เข้าไปเลือกได้เลยแล้วก็ส่งเรซูเม่แล้วทีนี้เขาก็จะตอบเรากลับมาแอปคนจีนอะจะต้องรู้ภาษาจีนนิดนึงแหละเพราะว่าไม่มีภาษาอังกฤษเลยคือเราจะต้องรู้ภาษาจีน
อืมมีพี่ที่รู้จักอะก็คือตอนแรกอะนางทำงานที่อาลีบาบาอืมก็คือไปทำแล้วพอเสร็จนี่เหมือนกับว่าแบบรับแรงกดดันไม่ไหวอะก็เลยกลับมาทำสาขาที่ไทย
เออใช่ถ้าใครอยากทำงานที่จีนอะสิ่งหนึ่งที่ต้องรับให้ได้คือการแข่งขันข้างในคือสูงมาก
แล้วก็แรงกดดัน
เยอะมาก
และอย่างเงินเดือนก็แบบอาจจะไม่ได้เยอะเท่าถ้าสมมติเรากลับมาไทยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นต่างชาติไปทำอะคิดว่าจะเยอะกว่าคนจีน
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าแบบแต่ถามว่าจะเยอะแบบมากไหมอันเนี้ยไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้ทำแล้วจะมาบอก
โอเคคำถามของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้หรืออยากจะให้แนะนำอะไรก็บอก
เออ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่ง
บ๊ายบาย
ไว้คลิปหน้าบ๊ายบาย